เรื่องของคลิปนะครับมีคลิปอีกด้านหนึ่งของคุณชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์
อืม
ที่ออกมาบอกนะครับว่ายืนยันว่ามีตำรวจไปรีดไถไปรีดทรัพย์นักท่องเที่ยวอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีคลิปในช่วงเวลาที่นักท่องเที่ยวจ่ายเงินให้กับตำรวจอีกด้วยแต่เดี๋ยวแบบค่อยๆเปิดออกมาอีกรอบหนึ่งแต่ว่าล่าสุดนะครับเมื่อคืนเนี่ยคุณชูวิทย์เนี่ยบอกว่ามีการพูดคุยผ่านทางโทรศัพท์กับนายสกายนายสกายเนี่ยเป็นคนสิงคโปร์ที่อยู่ในคณะเดียวกันกับดาราสาวชาวไต้หวันซึ่งเป็นคลิปที่คุณชูวิทย์ก็ได้มีโอกาสคุยจริงๆนะครับคุณชูวิทย์ถามว่าตกลงแล้วเนี่ยได้จ่ายเงิน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม อืม
27,000 ให้กับตำรวจจริงหรือเปล่านายสกายคนนี้ตอบว่าใช่
อืม
จ่ายให้ตำรวจ1นายและมีตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์อีก4นาย
ค่ะ
นะซึ่งตำรวจ1นายมีท่าทีที่ข่มขู่แล้วก็คุยกันไปมาตลอดก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมง
อืม
และยังมีตำรวจอีก2นายที่มาร่วมคุยด้วยนะฮะแต่ว่าสรุปแล้วจ่ายให้กันตำรวจ1นายและมีตำรวจอยู่ในเหตุการณ์อีก4นะแต่เนี่ยก็คือข้อมูลที่คุณชูวิทย์ได้มา